ประวัติศาสตร์การที่เราเรียนในปัจจุบันน่ะรู้สึกว่ามันเป็นการเรียนด้านเดียวมากกว่า คือเรารับรู้จากคุณครูอย่างเดียวแล้วก็จำไปสอบแก่นของวิชาประวัติศาสตร์มันควรทำให้เราได้วิเคราะห์หรือว่าได้ได้รับการถกถกเถียงกันมากขึ้น
อยากเรียนประวัติศาสตร์แบบที่ศึกษาความผิดพลาดในอดีตค่ะ เพราะว่าอยากเรียนรู้จากความผิดพลาดต่างๆในอดีต เพื่อเอามาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขทำอนาคตให้ดีขึ้นค่ะ
เพราะวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็แบบมีหลายมุมมองใช่ป่ะถ้าแบบถ้ามุม conservative แล้วก็แบบมุมที่เป็น liberal เนาะก็อยากจะให้มองทั้งสองมุมเลย เพราะว่าถ้ามองในมุมใดมุมหนึ่งอ่ะมันจะแบบเหมือนเห็นภาพไม่ครบอ่ะถ้ามันเห็นภาพไม่ครบมันก็แบบมันไม่ใช่วิชามันเป็นการแบบปลูกฝังอะไรสักอย่างเฉยๆ
อยากเรียนประวัติศาสตร์ที่มาจากความจริงที่มันไม่ได้มาจากการ propaganda ถกเถียงด้านข้อเท็จจริงกันได้ ไม่ใช่แบบมันมีความจริงเพียงด้านเดียว
ประวัติศาสตร์ที่เรียนอยู่ทุกวันนี้มันเหมือนจะเรียนเฉพาะเรื่องที่แบบโดนบังคับหรือว่าเรื่องเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะครับ
เรียนแต่มุมมองของไทยครับ แต่ว่ามุมมองของชาติอื่นที่มองไทยก็ไม่ได้เรียนในตรงส่วนนั้นนะครับ
ที่ผ่านมาปกติจะเป็นเน้นการศึกษาประวัติศาสตร์เพียวๆอะค่ะ เช่น ประวัติศาสตร์ชาติ มีความเป็นมายังไง แต่ละยุคสมัยเนี่ยมีเอ่อเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
เป็นการท่องจำอย่างเดียวไม่ได้มีการแบบถกเถียงกันก็เลยไม่ค่อยรู้สึกแบบ enjoy เท่าไหร่
หลาย ๆ อย่างก็คือเป็นการศึกษาเหตุการณ์ แต่ว่ายังไม่ค่อยรู้ว่าเราจะสามารถเอามาปรับใช้ยังไง
ประเทศไทยอ่ะยังขาดครูสังคมที่แบบเขามีมุมมองเก่งๆอ่ะอยู่เยอะก็คือเป็นอาจารย์ที่แบบไม่ได้มีหัวด้านประวัติศาสตร์อ่ะทำให้เขาก็มองนำเสนอแค่มุมเดียวมุมที่เขาอยากจะเล่า
ตอนนี้ก็รักชาติอยู่แล้วนะคะ <laughs> เขาอาจจะ propaganda มากเกินไปหรือเปล่า
ก็อยากให้มันเน้นความจริงมากกว่า ให้เด็กคิดเองได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดให้ตัดสินเอง
การจะปรับหลักสูตรเนี่ยให้แบบรักชาติใช่ป่ะเขาก็จะใส่แบบอะไรที่แบบความจริงของเขาอะเนาะใส่ลงไปในแบบเรียนถ้าทำอย่างนั้นอะทำให้นักเรียนเนี่ยปิดกั้นนะไม่มองมุมอื่นเลยเพราะว่าเขาเชื่อในชุดความคิดแบบนั้นอะมาตั้งแต่เด็กอะเหมือนเป็นการบ่มเพาะสร้างไม่ให้แบบเกิดแนวคิดใหม่ๆแตกแยกออกไป
ถ้าสมมุติว่าปรับเป็นในเชิงของอะไรที่สามารถ contribute หรือว่าทำได้จริงอะค่ะ ก็จะโอเคมากๆค่ะ
มันทำให้เราเห็นแค่ประวัติด้านเดียวแล้วอาจจะคิดว่าประเทศอื่นไม่ดี ทั้งที่ความจริงมันอาจจะต่างออกไปฮะ
การที่เราปลูกฝังให้รักชาติอ่ะมันไม่ได้ส่งเสริมให้อนาคตอ่ะชาติบ้านเมืองมันพัฒนาไปได้มาก จริง ๆ การที่เด็กเด็กเนี่ยได้มาถกเถียงกัน หรือว่าได้ฝึก skill การที่แบบคิดวิเคราะห์แยกแยะ มันจะทำให้เราอ่ะได้เอา skill เนี้ยไปใช้ในอนาคตแล้วก็ได้ใช้พัฒนาชาติจริง ๆ แทนการที่เราแบบเออจะมาปลูกฝังให้รักชาติ มันไม่ได้ช่วยให้แบบชาติเราพัฒนาขึ้นไปเลยอะ